สบายดีพี่น้องเอ๋ยกลับมาพบพ้อกับ Chansouk อีกแล้ว มาเอาเม็ดมันไปไว้ มาเอาในมันไปหว่าน คันผัวเมียคู่ใดบ่ขี้คร้านเพียรสร้างหากสิรุ่งเรืองเมื่อหน้าเด้อพี่น้องเอ๋ยกราบสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายหมดสุผู้สุคนอีกเทื่อนึงมื้อนี้ Chansouk เองก็มีผญาดีๆซึ่งเป็นผญาม่วนๆนำเอามาต้อนมาฝากพ่อแม่พี่น้องและท่านผู้ชมคือเก่าผู้เฒ่าผู้แก่บูฮานลาวเฮาเพิ่นเคยกล่าวไว้บอกกล่าวเป็นผญาซึ่งมีมาแต่ปู่ย่าเดิมเข้า เพิ่นว่าอันผัวเมียนี้กูมึงอย่าได้ว่า ให้ว่าแต่ข้อยและเจ้า ให้ว่าแต่อ้ายและน้องผองเฒ่าซั่วชีวา ยามเมื่อกินข้าวให้เฮากินร่วมพา ให้กินปลาร่วมถ้วย คันซุมเจ้าเอากันแล้วให้พร้อมพากันเฮ็ดพร้อมพากันสร้างเฮ็ดทั้งนาปีนาแซง ให้ผัวแพงเป็นคนหว่านดำ ผู้เป็นเมียนั่นให้คอยเฮ็ดตามหลังผัว คันแม่นซุมเจ้ามุดน้ำขอให้ซุมเจ้าพ้อแต่ปา คันแม่นเจ้าเฮ็ดนาให้เจ้าได้ข้าวเต็มเล้า คันแม่นเจ้ามีลูกเต้าให้ได้ผู้ประเสริฐให้ได้เกิดร่วมอุทร คันแม่นเจ้ามีลูกหญิงให้เจ้าได้เลี้ยงง่าย คันแม่นเจ้ามีลูกชายให้เจ้าได้งัวควายเต็มก้องตารางบ้าน มีผลงานก็ให้เจ้ามีเงินล้าน มีบ้านหลังงาม คันซุมเจ้าเอากันแล้วอย่าได้เฮ็ดตีนสั้นมือยาว เจ้าผู้เป็นผัวให้เจ้ามีใจกว้าง ให้เจ้าฮู้จักฮักญาติวงศา เจ้าผู้เป็นภรรยาให้เจ้าฮู้จักฮักแม่ผัว ได้กินซี้นให้เจ้าส่งเฮือนอา ได้กินปลาให้เจ้าส่งเฮือนย่า ให้เพิ่นซาเจ้าเป็นลูกไพร่บุญกว้างสู่ภาย คำว่าผัวเมียนี้ไปไสให้บอกลามาให้คอบแนวนั้นจึงว่าดี ผู้ใหญ่ให้เอิ้นลุง ผู้สูงให้เอิ้นป้า อาวอาเพิ่นสิแพง คันพอถึงยามแลงให้เจ้าเข้าบ่อนนอน หัวเฮียงหมอนให้เจ้าทั้งสองฮักฮอถนอมกัน คันพอฮอดยามวันศีลมาเจ้าผู้เป็นภรรยาอย่าลืมแต่งขันสมมาผัวแก้ว เมียคนใดเฮ็ดได้แล้วสิรุ่งเรืองเมื่อหน้า ให้สมกับคำเว้าที่ว่าผัวแก้วเมียทิพย์ผัวยิบเมียแซวผัวตำแจ่วเมียตักใส่ถ้วย เป็นผัวร่ำเมียรวย ผัวฮั่งเมียมี ผัวซาเมียลือ ผัวไปเมียแลน ผัวฮักเมียแพง ให้ซุมเจ้าจำจื่อไว้หากสิรุ่งเรืองเมื่อหน้าเด้อพี่น้องเอ๋ย เป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้องและท่านผู้ชมที่ฮักทุกๆคนผญาบทนี้เฮาสามารถอ่าเว้าเวลาตอนที่ว่ามีพิธีบาสีสู่ขวัญเมื่อมีพิธีบาสีสู่ขวัญหรือว่างานแต่งงานเนาะเฮาจะเอามานำเอามาเว้ามากล่าวก่อนที่จะบาสีสู่ขวัญหรือว่ามีงานตอนแลงเฮาก็นำเอาผญาบทนี้มาเว้ามากล่าวเพื่อให้เป็นสิริมงคลอ่าแก่คู่สร้างครอบครัวใหม่เนาะคือตอนกลางคืนก่อนเฮาที่เฮาจะฟ้อนรำวงเฮาก็เอาผญาบทนี้มากล่าวเนาะก็ อ่าก็เป็นคำเว้าที่ว่าอ่าเพื่อให้เป็นการเตือนสติเตือนจิตเตือนใจแก่คู่บ่าวสาว ถ้าว่าคู่บ่าวสาวหรือว่าคู่ผัวเมียใดเนาะที่ว่าปฏิบัติได้ตามที่ผญาเพิ่นกล่าวมา ก็จะเป็นอ่าผัวเมียที่ว่ามีแต่ความสุขความเจริญและก็ครอบครัวเกิดความมั่งคั่งร่ำรวย และก็อยู่เย็นเป็นสุขนั่นเองเฮาจะเอามากล่าวในตอนเช้าก็ได้เหมือนกัน หรือเอาเจ้ากล่าวตอนแลงเพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่คู่สร้างครอบครัวใหม่ก็ได้เหมือนกันเนาะเมื่อมีพิธีบาสีสู่ขวัญเฮาก็ใส่บทอ่าบทผญาบทนี้เนาะเอาไปกล่าวไปเว้าแล้วหลังจากนั้นเฮาก็อ่าอ่าสวดเนาะเฮาก็สวดอ่าพิธีบาสีสู่ขวัญก็เป็นสิริมงคลเช่นเดียวกันเนาะและข้าพเจ้าเองหวังว่าคลิปนี้คงจะอ่าสร้างความสุขและเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องและก็คู่ผัวเมียหลายๆคู่บ่หลายก็น้อย และสำหรับมาฮอดนี้ข้าพเจ้าสิได้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อน ขอพ่อแม่พี่น้องป้องไปเมื่อสุขุสุคนจงอยู่ดีมีแฮงมีแต่ความสุขความเจริญสุขใดที่ประเสริฐพรใดๆที่ล้ำเลิศจงได้มาบังเกิดแก่ทุกคนสำหรับมื้อนี้ข้าพเจ้าขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในมื้อหน้าสำหรับมื้อนี้สำบายดี ผัวเป็นเพียย้อนเมียพาฮู้เป็นเนื้อคู่สมประสงค์ ปลาแดกนัวผัวลุ่มหลงครอบครัวมั่นคง สมพงษ์สายแน่น แม่นบุพเพสันนิวาสหลายหลายชาติตักบาตรร่วมขัน เพิ่นทำบุญไว้ห่วมกันผัวมิ่งเมียควรในศาสตร์นี้ เพิ่นว่าเป็นผัวแก้วเมียทิพย์เที่ยงแท้บ่พันแปรละนอเป็นอื่น คือโคแก้วเคียงคู่สาคำเป็นคนเฒ่าแล้วก็แม่นยอดทอง เป็นกระบองแล้วก็แม่นยอดเพชร อีหลีได้คนฟังเอ่ยเด้อคนงามเอ่ย
ขอขอบใจหลาย ๆ ที่ติดตามรับเบิ่งรับชม